ชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมสิงโตชะตา สิพัดสิพาเป็นจั่งใดน้อ จากนาลาดิน ก้มกราบลงดิน กราบลาแม่พ่อ ใส่หัวและก้าวต่อ ผ่าน ต.ม. โบกมืออาลัย ชีวิตนั้นเข็ญคนพเนจร สู่กรุงเทพมหานคร สู้กลางเมือง สาวลาวตัวน้อย ตามหาตะคอยจากบ้านมาไกล หวังแค่นั้นจะคอยกลับไป คนทางบ้าน ในความฝัน มีบ้านอยู่ รถจักรคันเก่า ให้แม่พ่อ เมื่อยากก็เพื่อวันรอต้องทำให้ แอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าฉันยัง แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดี เพื่อรอความฝันคืนเมือบ้าน สาวลาวคนนี้จะสู้ความดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใดก็ตามช่าง สิ่งที่หวังต้องขอสู้ คือฝันไว้ บ่โดนคงได้คืนเมือบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาว ให้สู้หอบเอาฝันข้ามโขงมา น้องธิดาลาวศรีวิไล สวัสดีค่ะ อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆ สักหลัง รถจักรคันเก่า ให้แม่พ่อ พ่อได้ เมื่อยากก็ท้อ เมื่อวันรอต้องทำให้ดี แอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าฉันยังดี ลูกยังมีเพื่อรอฟังคืนเมือบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างลาว ลำบากส่ำใดก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องขอสู้ หากซื้อฝันไว้บ่โดนคงได้คืนมาบ้านเฮา จะตั้งใจสู้เด้อสาวลาว ได้สู้หอบเอาฝันข้ามโขงมา
สวดสวด
ธิดาลาวศรีวิไลสวัสดีค่ะทักทายพ่อแม่อย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวน้องธิดาลาวสิเล่าอีหยังให้ฟังนะคะเมื่อกี้นี้
แม่นหยังแม่นหยังเป็นหยัง
เมื่อกี้เนี่ยน้องธิดายังออกออกแล้วคุณเป็นบ่ค่ะ
อืม
วันนี้ว่าสิเปิดตัวตอนท่อนฮุกเนาะ
เออ
วันนี้สิเปิดตัวตอนท่อนฮุกวันนี้อันที่ไปกันพึ่งพึ่งพึ่งอยู่เดี๋ยวเพิ่งก็สิเห็นความงามของหนูก่อนตัวก็อย่าบอก
ความงามติลูกนี่
โอ้
แม่นค่ะ
พึ่งนี่คือหยังพึ่งเนี่ยพึ่งนี่คือหยัง
พึ่งก็คือเปิดนั่นแหละ
เปิดผ้านั่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ย กับบ่ฮู้แล้วเนาะเห็นเถียงออกก็มันอยากออกเร็วที่สุดเนาะ
โอ้
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากลุงอุตรดิตถ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อีหล่า เปลี่ยนชื่อกันซะ แม่สิซื้อธิดาลาวหรอกอีหล่าซื้อเจี๊ยบเอาบ่
บ่เอาค่ะมันเหลือแต่โจแล้วตอนนี้
โอ้ <laughs> มีคนผู้หนึ่งเพิ่นเคยว่าให้แม่เจี๊ยบเด้เพิ่นว่าไปเปลี่ยนชื่อซะชื่อเจี๊ยบนี่มันบ่ยิ่งใหญ่ว่าซั่นมันเป็นตะลูกเจี๊ยบอยู่เบิดปีว่าซั่นว่า
เออเพิ่นได้ว่าจังได เพิ่นได้เปลี่ยนเป็นจังไดเอ่ย
โว้ยคันมันชื่อเจี๊ยบมันใหญ่ขอยก็สิเอาใหญ่พุ่นแล้วเนาะมันจัง
บ่
เฮ้ย
สิใหญ่ชื่อเจี๊ยบมันน้อยเนาะ
เลยโอ้ซื่อ
โอ้ยฉันถ้าว่าซื้อเจี๊ยบมาหน่อยป่ะค่ะ
บ่ต้องเปลี่ยนยากดอก
เออ
บ่ต้องเอาเด้อค่ะเอาไดโนเสาร์ลงจริงไง
บ่ต้องอันนี้ดอกเอาชื่อเจี๊ยบธรรมดาเลยจากน้อยๆก็สิเป็นเจี๊ยบผมยังใหญ่
เอานะคะเว้าหยอกจะเรียนร่องใจจะเบิ่งมันสิเย็นจังน้ำหรือสิฮ้อนจังไฟเพิ่นว่าบ่เว้าบ่ได้หัวเพิ่นว่าผู้ใดบ่เอาหัวผู้นั้นมันเฝืดว่าซั่น
ห่วยมาสร้างบาทเด้อเนาะบาดสภาพผมเป็นเหี่ยวบ่ออกดอกเว้ย ฝืด
เอาให้น้องธิดาลาวนะคะพาพี่น้องม่วนกันแล้วกันเนาะ
ขอบคุณเงินมาไล่ออนไลน์ที่โอนมาให้น้องธิดาลาวเด้
จากลุงอุตรดิตถ์นะคะขอบคุณมาลัยออนไลน์500 บาทด้วยนะคะ
อครับผม ครับผม เงินมาไล่ส่วนนี้เฮาสิเก็บไว้
ได้บ่บุ
ได้บ่บุ
ขอบคุณที่กำลังจะโอนด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
แม่จอยเห็นหนูไหมคะ
โอ้
สวัสดี
เมื่อวานนี้หนูได้ยินแม่จอยว่า
ว่ายังไง
ว่ายังไงคะ
ธิดาเล่านี่อัน ได้ยินแม่เพิ่งได้เล่าให้ฟังหน่อย
ว่าไงล่ะลูก
แต่สิแม่นอยู่ดอกเนาะ
ว่ายังไงลูก
อัน คือว่าได้ยินมาหน่อยๆดอกแต่ก็บ่หน่อยแต่
ว่า
นี่
ได้ยินหน่อยๆแต่ก็บ่
ตกลงหน่อยหรือบ่หน่อยเดี๋ยวนี้
แต่ครึ่งๆกลางๆเลยนะคะ
โอ้
ได้ยินว่าอันธิดาเล่าเนี่ยบ่อันเมื่อวานนี้บ่ห้องหาแม่จอย
โห
ก็เลยบ่ได้มาเลย
โอ้
ที่โอ
เบาดูๆนะมื้อนี้เด้อ
้ย
แม่จอยได้มาน่ะแม่จอยค่ะ
จ้า
เห็นหนูอยู่บ่ค่ะเมื่อว วานนี้หนูเห็นแม่จอย มื้อนี้แม่จอยสิเห็นหนูบ่น้อ
เอาน้องไอ้เอิ้นนำแน่ น้องไอ้เอิ้นเร็วๆ ซอยกันเอิ้น
แม่จอยคนสวยค่ะ
เนี่ย
เห็นน้องไอ้บ่
ว่าจังซี่ได้ไหมเนาะ
เออ ขออนุญาตเอิ้นนำแม่เด้อเสนอ อ่ะ แม่จอยคนสวยค่ะ ได้ยินบ่เนาะ เอาบ่าวแค่เอิ้นกันน่ะ
แม่จอยคนสวยครับ เห็นผู้บ่าวเคบ่เนาะ ผู้หล่อๆ ยืนอยู่ข้างหลังหมู่นี่เนาะ
สิบอกข่าวร้าย
ว่า
แม่นหมู่เจ้าเอิ้นปานใด หมู่เจ้าก็อ่านชื่อลาวบ่ออก
น้อย
ตัวภาษาอังกฤษ
คือภาษาปากีสบาด
แม่นอันนี้ว่าเฮาสิฮู้
เขาสิเฮ็ดจังได๋บาด
แม่จอยคะ
บอกแม่จอยเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยนี่แหละ
เห็นลูกบ่ว่าซั่น
เห็นลูกบ่ค่ะ
โอ้ย เป็นภาษาไทยก็สิอ่านบ่ออกคือเก่านั่นล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเฮามาม่วนกันต่อค่ะ
อ่ะ พาพี่น้องม่วนนะคะ พาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีม่วน อ่ะ มาม่วนนำกันกับน้องธิดาลาวค่ะ
คุณผู้พัน 42 โอนมาแล้ว 300
ขอบคุณครับ โอ้ย ฝากไว้
คิดถึงจนเป็นบ้า
ขอบคุณมาลัยน้ำใจจ้ะ
กลางคืนนอนผวา จนเซ่อเซ่อบ่มี แม้แต่เดินแต่ย่างก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามกินข้าวก็จ่มหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตตาสั่นนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนว่าอายวุ่น และคิดฮอดคุณโสธา หัวอกสาวชาวนา รักจนฟ้าสลายลง ม่วนโลด แม่จอยเห็นแล้ว แม่จอยบอกว่าแม่อยู่นี่ลูก ฝัน ฝัน ฝันเห็น ฝัน มีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดที่นอนหลับดีสอดใจจังฟ้าเพื่อนที่ตั้งมันฝันอะไรได้ฝันใหญ่บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดียวหักเดียวซ้ำมันเป็นหยังจังฝันเอาหายเดือพี่ชายสร้างน้องไปมองสาวคุ้มบาทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้ ยังโง่ยังบ่เทียงน้องเพียงคนร้อยใครคู่ท่านบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่
คุณปัญญาจำปาบุรีโอนแล้ว100 บาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะคะ หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดที่นอนหลับดีสอดใจทั้งฟ้าเดินที่ตาฝันอะไรได้ฝันใหญ่บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดียวหักเดียวสั่งมันเป็นหยังจังฝันเอาหายหรือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุ้มมาทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้ยังโง่ยังบ่เที่ยงน้องเที่ยงคนคอยใครคู่ท่านบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่
สวดสวด
สานต่อด้วยบทเพลง สาวกระสินธุ์ที่รักค่ะ จากกันนวลน้องมันซาถึงแม้มันตราน้องก็ยังเฝ้า คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปี ในว่าน้องคนนี้เป็นยังบ่มีจอมองจากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอดหอม ไปละไปแล้วไม่รอ ไปละไปแล้วไม่รอ สาวคนนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน คง บ่คิดพ้อ บ่คิดบ่ใช่ไหมพ่อคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวไอ้คงเลือกดอกดิน สู่กุราสาวนาคงไม่ทวิน สู่กุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงตายแดดดินคงสิไม่มามอง อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาหลับ ให้งานทำอยู่กรุงคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังว่า สู่ไปหัวอกพังดังกอง ดังกองหัวอกพังดังกอง ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจของทางตัวเอง ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกขอกา อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมุนแต่ผู้สาวน้อง ได้ข่าวมีแฟนหลายคนนะ ตาหล่นรอใช้คืนดิน สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาหลับ ให้งานทำอยู่กรุงคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังว่า สู่ไปหัวอกพังดังกอง ดังกองหัวอกพังดังกอง ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจของทางตัวเอง ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกขอกา อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมุนแต่ผู้สาวน้อง ได้ข่าวมีแฟนหลายคนนะ ตาหล่นรอใช้คืนดิน สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
รถตูมีโอนแล้ว 100 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ